ไม่ต้องพูดแล้วเดี๋ยวคุยกันหลังกลางเดี๋ยวเกม
กูก็ไม่อยากจะ
ไม่ต้องพาดพิงอะไรทั้งนั้นอะไม่ต้องพาดพิงอะไรทั้งนั้นอะ พี่ตาพูดถึงพี่ด้วยตอนนี้อะไหนสัตว์ไหนสัตว์รุ่นยงรุ่นใหญ่ไหนกูขอวัดหน่อยวะฮะพวกรุ่นใหญ่อย่างเงี้ยกูขอวัดหน่อยวะ ไหนวะรุ่นใหญ่ไหนวะฮะไหนรุ่นใหญ่วะไหนวะ อ้าว โอ้เอีย มันให้กูดู จบละ ไม่หมดเราเดี๋ยวเราคุยกันหลักกลางหน่อย
เออ
ว่า
แป๊บนะพี่ผม
เออได้เอาไม่เดี๋ยวสัก10 นาทีอะไรเงี้ยก็ได้สัก10 นาทีอะไรเงี้ยค่อยมา
เดี๋ยวพี่บอกต่อกันเลย
ตัด
เอาวอลไปนะรับของครับ
ผมไม่อยากพูดอะไรครับแบบมันไม่ผิดอ่ะก็แล้วพูดทำไมอ่ะไม่มีอะไรอ่ะ สัตว์ฮะสัตว์ ไหน
มันเข้าผมก็ไม่ได้ห้ามนะ แต่ผมจะให้มันอยู่ในประเทศไม่ได้เฉย
ใครนะ ใครนะ ใครนะ
ๆถ้าเป็นไอสัตว์นั่นจริงๆนะ ไปตายไหนก็ไปอ่ะ พื้นที่นี่ไม่สำหรับของมึงไอ้ควาย
ไหน
คนดูก็น่าจะรู้ไอ้เขีย
ไดมอนด์ออกเพลงใหม่ชื่อว่า SMD เสียไม่ได้
ต้องรับหมดเลย ก็ได้นะครับ ต้องรอก่อน
เอาถ้า spoil กูไม่ฟังแล้วโอเค ถ้าไม่ spoil กูไม่ฟังแล้วถ้า spoil กูไม่ฟังแล้ว ขอโทษที ไอ้สัตว์ ไม่ใช่หมายถึงว่า เขาบอกว่าถ้าผมดูคลิปของมาเรียมันจะเป็น spoil ที่อะไรอย่างเงี้ยเออกูเลยไม่ดูเฉย ไม่ใช่หมายถึงว่าแล้วคุณบอกผมไงว่าเขาอะเอ้า แป๊บนึงนะ โอเค ก็คือเขาคือจะบอกว่า ผมขอโทษก่อนเลยคือผมไม่สามารถเอาความรู้สึกที่ทุกคนโดนเมื่อวานไปอะกลับมาได้แล้ว แล้ววันนี้เราไปฟังตัดสินมา คือเขาไม่ผิดในกฎซึ่งก็ไม่มีใครโดนค่าโทษอะไรทั้งนั้น แต่ก็อยู่ที่ความเหมาะสมของแอดมินซึ่งเราก็เคารพการตัดสินใจของเขาแล้วกัน รอบนี้ มันผมไม่รู้ว่าผมจะรับผิดชอบยังไงนะเรื่องนี้มัน ผมก็ทำเต็มที่แล้วแต่ว่ามันก็ โดนปฏิเสธมามันก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ต้องทำยังไง
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรแต่ตอน
ชิวครับชิวไม่เป็นไร
ตอนที่ไอ้คำเนี้ย เล่นกับคาซ่ากับเป็นนะมันหาพี่เป็นดิ
ได้ครับแป๊บนึงนะน้องชายแป๊บนึงนะน้องชาย
พี่เกมปืนต้องตีเลเวลไหนอะดวงมันจะเยอะ
ที่ไหนก็ติด
เบลแดง
ๆแค่นั้นอะ
แป้ดอกไหมพี่
เอ้ยผมขอคุยกับเจเบิ้มหน่อยครับ
ไม่ไปไม่ไป
ว่าไงคะ
อยู่ไหมครับอยู่ไหมครับหืมหืมหืม โดนด่าว่าอะไรบ้างครับประมาณเยอะไหม
ไม่มีอ่ะ
ไม่โดนอะไรเลยใช่ไหม
ไม่โดน
โอเคครับ
ก็คือ
จริงๆอ่ะไม่ได้มีแผลอะไรกันมาขนาดนั้นนะเขาว่ากด toxic อ่ะแค่คุยเหี้ยอะไรแบบเนี้ยมันก็คือเบส
ไม่มี ปกติอะปกติที่เล่นไง
คนเล่นอะ แต่ถ้าไอ้คำแบบเนี้ยมัน
เขารู้กันเองอยู่แล้วอะ
มันเม้มอ่ะคือเล่นมาขนาดไหนก็ไม่เคยเจออะไรขนาดนั้นอ่ะ เอาเป็นเอาตายขนาดนั้นอ่ะ
ครั้งแรกอะพี่ต้องบอกว่าครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรก
เหมือนเราไปตีเขามา10 ปีป่ะ
ถูกเหมือนแบบไปเหมือน
ที่แล้ว
ทำอะไรให้เขาโกรธในขนาดนั้นอ่ะ
ฆ่าล้างโคตรเขาอะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ด่ากูขยะวงการด้วยแต่ว่าบอกขยะวงการมิดไนท์อ่ะ กูก็ไม่รู้มิดไนท์มีวงการด้วยเหรอ
พี่
นั่นไงก็ตั้งแต่โดนอะไรวะใครเอ้ยเกี่ยวกับพูดว่าโวดีกว่าไม่ได้พูดว่าโง่ใช่ไหม
พี่
โว
นั่นแหละพี่มัน
ใช้คำว่าอื้อจัดตอนนี้ ทำอะไรไม่ได้
เว้ยมันสุดท้ายทำอะไรไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละ
ว่า
เราก็เนี่ยเราก็ทำเต็มที่ในส่วนของเราแล้วเว้ย
เขาว่าไงเราก็ต้องว่ากันอยู่แล้ว
ใช่ใช่ไม่มีปัญหากูไม่มีปัญหากูไม่ติดอยู่แล้วไปดรอปไปไปดรอปเล่นไปหาดรอปเล่นไปนั่นแหละแก๊ง10 คน
10 คนถึงป่าวะ
ถึงในบอ ไป
ไปรอบปะ ว่างกันไหมว่างกันไหมถึง10 คนปะว่างปะ
เกือบถึงอ่ะตรงนี้ก็ 5 คนอะ
โทษที
ก็อยู่นี่เกือบหมดแล้วนะพี่
ไม้ผมสวยจัด
อะไรอะตีติดแล้วเหรอ
เออไม้วอโซนมันบัก
โอ้อ้าว
โอเค
ไม่ยังไม่ได้รีตอมอพี่ยังไม่ได้รีตอมอ
อ้าว
กูแจ้งแค่นี้กูแจ้ง ทิเก็ต
โอ้นายกแล้วนายกเขาบอกรอรีตอมอไง
เอ้ย